ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน ม่อนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ผู้ว่ายโสธรพบประชาชน สื่อสารให้ความรู้สร้างสุขสู่ชาวยโสธร โดยนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้รายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชนมาพบกับท่านโดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ซึ่ง บันทึกเทปในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็จะเผยแพร่ในวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับทางสวทยโสธรเวลา เก้านาฬิกาทางเพจและ YouTube สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรเครือข่ายวิทยุหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเสียงตามสายซึ่งผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรครับ วันนี้ก็จะมีด้วยกันห้าเรื่องด้วยกันนะครับ ที่จะมานำเรียน ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับเรื่องแรกก็คือผลการปฏิบัติงานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดยโสธร ซึ่งควบคุมเข้มข้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับก็มีการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุแล้วก็เป็นวาระของจังหวัดยโสธรในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตามโครงการสะออน ห้าสิบ ปีศรียโสธรสู่เมืองความปลอดภัยทางถนนด้วยนะครับ จังหวัดยโสธรก็มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ในระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับท้องถิ่นตั้งจุดตรวจร่วมบนถนนสายหลักมีจุดบริการประชาชนด่านชุมชนในถนนสายรองและถนนในเขตชุมชน หมู่บ้าน เป็นจุดตรวจระดับอำเภอ สิบแปด จุดและระดับตำบล หนึ่งร้อยสิบแปด จุดรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก จุดนะครับ ผลการดำเนินงานป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุจำนวน เก้า ครั้งนะครับโดยเกิดในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว ห้า ครั้งอำเภอเลิงนกทา หนึ่ง ครั้งอำเภอป่าติ้ว สาม ครั้งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สอง คนเป็นชายบาดเจ็บ แปด คนเป็นชายและหญิงเพศละ สี่ คนอายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบเก้า ปีส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ตำบลที่เกิดเหตุสาเหตุและพฤติกรรมเสี่ยงได้แก่ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดแล้วก็ดื่มแล้วขับ สำหรับยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ ขับรถเร็วและไม่สวมหมวกนิรภัย และเกิดเหตุในถนนสายรองเป็นส่วนใหญ่คือถนนในอบต.และหมู่บ้าน และส่วนใหญ่ก็เป็นทางตรงช่วงเวลาเกิดเหตุระหว่าง สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ขอประชาสัมพันธ์รณรงค์นะครับให้ทุกคนร่วมกันป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้ สามร้อยหกสิบห้า วันเป็นวันแห่งความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เรื่องที่สองนะครับการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งจังหวัดยโสธรเนี่ยได้รณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มสามฉลองสงกรานต์สบายใจเที่ยวบุญบั้งไฟปลอดภัยโควิด สิบเก้า โดยขอเชิญลูกหลานพาผู้สูงอายุและกลุ่ม หกศูนย์แปด ก็คือกลุ่มที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โรคประจำตัว เจ็ด โรค แล้วก็กลุ่มหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วเนี่ยมารับการฉีดวัคซีนเข็มสามได้ที่รพสต.หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับนอกจากนั้นครับในทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางโรงพยาบาลยโสธรได้ให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่สามที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขายโสธรด้วยนะครับสำหรับข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรในวันนี้เลยนะครับเรามีเป้าหมายนะครับว่าในกลุ่ม หกศูนย์แปด นั้นจะมีการฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีอยู่สองอำเภอนะครับ ที่บรรลุเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คืออำเภอค้อวัง กับอำเภอมหาชนะชัยนะครับสำหรับอำเภออื่นก็มีผลดำเนินการต่อเนื่องโดยลำดับนะครับแล้วก็มีรพสต.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่มี ผลงานฉีดร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับจำนวน สามสิบ กว่าแห่งนะครับซึ่งก็ขออนุญาตได้ชื่นชมนะครับการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และก็พี่น้องประชาชน ที่ได้ร่วมมือกันนะฮะในการรณรงค์เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวยโสธรทุกท่านครับไม่ประมาทการจะตกปฏิบัติตามมาตรการ กินร้อนช้อนเราหรือช้อนกลางนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับหรือสบู่นะครับแล้วก็สวมหน้ากากอนามัย ดี เอ็ม เอช ที ที เอ และการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบครอบจักรวาลนะครับ เรื่องที่สามนะครับก็ คงเป็นเรื่องที่มีความต่อเนื่องก็คือ การนำแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้านะครับผมก็ได้นำเรียนไปแล้วตั้งแต่ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็มีเป้าหมายในการที่จะได้ ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใน เก้า อำเภอนะครับจำนวน สามพันเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนหรือมากกว่านั้น จำนวนของคนก็ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ ตามภารกิจ ห้า มิตินะครับได้แก่มิติด้านสุขภาพมิติด้านความเป็นอยู่มิติด้านการศึกษามิติด้านรายได้และมิติด้านการเข้าถึงบริการของรัฐนะครับ ซึ่งจังหวัดยโสธรก็ได้บูรณาการนะครับมีทีมปฏิบัติการตำบลทั้ง เจ็ดสิบแปด ทีมแล้วก็มีทีมพี่เลี้ยง สองร้อยห้าสิบ ทีมนะครับตามแนวคิดคนยโสธรไม่ทอดทิ้งกันนะครับจะดำเนินการโดยที่จะ บี เอ็กซเรย์ นะครับไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ร่วมกับครัวเรือนวิเคราะห์สภาพปัญหาทำประชาคม ด้วยหลักการสี่ทอทหารครับก็คือทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และก็ทางออก และแก้ไขปัญหาโดยใช้เมนูแก้จนนะครับทำไปพร้อมๆกัน เล็งเป้าหมายเดียวกันนะครับแล้วก็นำข้อมูลเข้าระบบล็อกบุ๊กก็คือทะเบียนให้ครอบคลุมทุกครัวเรือนนะครับแล้วก็ จังหวัดยโสธรได้กำหนดให้ ดำเนินการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ เรื่องที่สี่นะครับเป็นเรื่อง โครงการคนเมืองยศร่วมใจสวมใส่ผ้าไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เป็นประธานในการ เอ็ม โอ ยู หรือลงนามข้อตกลงนะครับ โดยมีท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยมีท่านรองผู้ว่านะครับมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมีทางประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดประธานหอการค้าจังหวัด ผู้จัดการบริษัทห้างร้านเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างแมคโครยโสธรห้างโลตัสยโสธรห้างนานาพันธ์ยโสธรเป็นต้นนะครับได้ร่วมมือกันเพื่อจะส่งเสริมให้ชาวจังหวัดยโสธรมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองรวมทั้งเผยแพร่การแต่งกายด้วยผ้าไทยผ้าพื้นเมืองเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ ให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนะครับ ซึ่งเราก็ได้ขอความร่วมมือให้ ภาคเอกชนเนี่ยสวมใส่ผ้าไทยนะครับ ในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับโดยวันพฤหัสบดีก็สวมใส่ผ้าลายขอพระราชทานนะครับแล้วก็วันศุกร์ก็เป็นสวมใส่ ผ้าลายประจำจังหวัดคือลายยศสุนทรลายลูกหวายนะครับหรือว่าผ้าลายประจำอำเภอนะครับก็คงจะอยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละที่นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ขอความร่วมมือว่าสัปดาห์หนึ่งก็สวมใส่อย่างน้อยสักวันหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทยผ้าพื้นเมืองเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเรียนเพิ่มเติมว่าตอนนี้จังหวัดเรามีลาย ประจำจังหวัดแล้วก็ลายผ้าประจำอำเภอทุก ทุกอำเภอแล้วนะครับคือลายประจำจังหวัดเราเรียกว่าลายลูกหวายหรือลายยศสุนทรนะครับส่วนลายประจำอำเภอทั้งเก้าอำเภอนะครับผมก็ขออนุญาตนำเรียน อำเภอเมืองเรามีลายตูมกา คำเขื่อนแก้วก็คือลายลุมพุก อำเภอมหาชนะชัยคือลายมาลัยข้อตอก อำเภอค้อวังก็คือลายเกล็ดปลานะครับอำเภอป่าติ้วเป็นลายดอกพิกุล อำเภอไซมูล ก็เป็นลายหอยไตรวัดนาเวียง อำเภอกุดชุมก็เป็นลายใจไม้หรือลายแก่นไม้นะครับ อำเภอไทยเจริญก็เป็นลายภูกลอย อำเภอเลิงนกทาก็เป็นลายตาม่องหรือลายห้องแซงนะครับ ก็จะมีครบแล้วนะครับ บางอำเภออาจจะมีหลายหลายลายก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็คือลายที่ได้เสนอขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับนอกจากส่วนราชการแล้วก็มีภาคเอกชนด้วยนะครับแล้วก็ ภาคส่วนต่างๆช่วยกันในการที่จะส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทยให้สนุกนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆที่เป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่ห้าก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เป็นเบื้องต้นนะครับก็คือยโสธรเราเป็นเมืองบั้งไฟโก้นะครับ เราก็เป็นประเพณีบุญบั้งไฟนี่ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา ทางจังหวัดยโสธรเราก็ไม่ได้จัดงานบุญบั้งไฟมา สองปีแล้วนะครับ ฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยโสธรก็ได้ประชุมนะครับแล้วก็มีการออกประกาศจังหวัดฉบับที่ ห้าสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนโดยสรุปว่าการจัดประเพณีบุญบั้งไฟปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นสามารถจัดได้ เฉพาะในระดับจังหวัดอำเภอและระดับตำบล ซึ่งจะไม่ให้จัดในระดับหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการกำหนดมาตรการ ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับในการจัดกิจกรรมให้งดกิจกรรมโยนโคลน งดกิจกรรมรวมกลุ่มเซิ้งขอสุราหรือเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ ห้ามรวมกลุ่มดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และห้ามเล่นพนันขันต่อทุกประเภท สำหรับกิจกรรมกองเชียร์ จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยโสธรจึงจะจัดกิจกรรมได้ ทั้งนี้ ให้ถือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแจ้งท้ายประกาศนี้นะครับ ซึ่งการดำเนินการขออนุญาตในการจัดงานนั้น จะต้องดำเนินการตามประกาศจังหวัดนะครับที่เกี่ยวกับการป้องกันรักษาความปลอดภัยการดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชน หรือกระทำการอย่างใดเพื่อให้บั้งไฟตะไลหรือวัตถุอื่นใด ที่คล้ายคลึงขึ้นไปสู่อากาศนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเคร่งครัดนะครับ โดยให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดนะครับศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอ ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลเมืองและศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคตำบลและเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ตามประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้ ในพื้นที่จัดกิจกรรมก็ต้องออกตรวจสอบควบคุมกำกับให้เป็นไปตามมาตรการโดยเคร่งครัด แล้วก็หากพบการกระทำที่มีความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคก็ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำตักเตือนห้ามปรามและมีอำนาจกำหนดช่วงเวลาเพื่อให้ผู้มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบ ดำเนินการปรับปรุงแก้ไข แล้วก็หากไม่ดำเนินการให้สั่งหยุดกิจกรรมได้ทันทีอันนี้ก็เป็นในหลักการนะครับก็คือในประกาศหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับดังนั้นในปีนี้นะครับก็ มีแนวทางนะครับหรือหลักเกณฑ์ไว้แล้วนะครับว่า จะมีการจัดงานบั้งไฟนะครับทีนี้ระยะเวลาเนี่ยนะครับตามประกาศของจังหวัดเนี่ยนะครับกำหนดไว้ในช่วงเวลาขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับในปีนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือนคือหนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบพฤษภาคมนะครับและทางอำเภอรายงานมาเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณหกสิบเก้าจุดหรือว่าหกสิบเก้างานนะครับในทั้งเก้าอำเภอนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของทางอำเภอนะครับ ส่วนในงานของจังหวัดนั้นนะครับ จะได้จัดร่วมกับทางเทศบาลเมืองยโสธรนะครับ ซึ่งจะจัดเป็นงานเรียกว่าเป็นงานใหญ่เลยนะครับเป็นงานประเพณีของจังหวัดเลยซึ่งก็จะร่วมกันนะครับระหว่างจังหวัดยโสธรเทศบาลเมืองยโสธรแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับโดยเราจะเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬา มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วยนะครับ งานก็จะจัดในช่วงวันที่สิบสาม สิบสี่และสิบห้าพฤษภาคม นะครับที่ในบริเวณทางอำเภอเมืองเนี่ยนะฮะจุดหลักก็คงจะไปอยู่ที่ถนนแจ้งสนิทด้านหน้าที่ว่าการอำเภอ นะครับแล้วก็จะมีขบวนแห่ต่างๆนะครับมีงานประเพณีต่างๆซึ่งจะเป็นลักษณะที่ การดำเนินการเนี่ยอาจจะไม่ได้ดำเนินการเหมือนกับในช่วงก่อนโควิดนะครับ เราอาจจะต้องมีการทำแบบ new normal นะครับงานก็อาจจะลดขนาดลงมาบ้างแล้วก็มีการเว้นระยะห่างแล้วก็ มีการดูแลเป็นมาตรการป้องกันควบคุมเรื่องโควิด สิบเก้า โดยเคร่งครัดนะครับอันนี้ผมก็ ขอนำเรียนในเรื่องของการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรซึ่งในรายละเอียดก็คงจะได้ดำเนินการแล้วก็คงจะมาประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลาต่อไปในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการผู้ว่ายโสธรพบประชาชนก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ